สวัสดีครับ พบกับ Mod Spotlight Project Zomboid ครับ ก็อันนี้เป็นรถฮัมวี่เนาะ ก็เป็น M998 ก็จริงๆมีรายละเอียดอยู่ พอสมควรฮะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูนะ จริงๆมันจะมาพร้อมกับ ตัวที่เป็นรถ มันเรียกว่า trailer นะ จริงๆเป็นรถพ่วงเราแหละ เราสามารถพ่วงได้ ก็นี่ฮะ ก็ผมลองดูแล้วมันได้ประมาณแบบนี้เนาะ ซึ่งจริงๆก็จะมีรายละเอียด นี่นะเปิดได้ เปิดข้างล่างได้ครับ ก็นี้มีประมาณ 200 หน่วยนะครับงานเก็บของได้เนาะ แล้วก็ เปิดด้านบนได้ครับ อย่างนี้เนาะ เปิดได้เช่นกันนะ ปิดได้ครับ ก็มีแอนิเมชันให้เล่นได้ครับ อันนี้ก็ค่อนข้างสมบูรณ์ครับ mod ตัวนี้ก็ค่อนข้างสมบูรณ์ครับ แล้วก็เดี๋ยวดูตัว ข้อมูลรถนิดนึงฮะ โอเคฮะ ก็นี่เนาะมียางซ้ายขวาครับ ก็เป็นแบบ run flat เนาะ ก็มีระบบการสะเทือน มีฝาท้ายครับ แล้วก็มี เป็นฝาครับ ฝากระโปรงนะ ฝา เรียกว่าอะไรเนาะ แล้วก็มี แบบ เป็นยางสำรองครับ มีก็เป็น storage นะ ก็คือเป็นตัวเก็บของนะ ก็ตัวรถตัวหลักครับ ก็มีอยู่ 4 ประตูเนาะ ด้านละ 2 ประตู แล้วก็ข้างหลัง 1 นะฮะ ก็ฝั่งนี้อีก 2 เนาะ ก็เป็น 4 ประตูเนาะ แล้วก็เดี๋ยวด้านหน้าครับ ด้านหน้าเป็น เช็คตัวรถเนาะ มีแอนิเมชันเปิดได้ครับ ก็ตามนี้เลย แล้วก็มีชิ้นส่วนด้านในนะ ก็อันนี้อาจจะเป็น ยัง เป็นชิ้นส่วนที่หายไปเนาะ ก็อาจจะต้องแต่งเพิ่มฮะ ก็อันนี้เป็นมีบาร์ทั้งหลาย มีที่นั่งครับ มีเครื่องยนต์ มีเครื่องปรับอากาศเหมือนแบบปกติเนาะ มียางกับสีล้อเหมือนเดิมฮะ ก็เป็น run flat เหมือนเดิมฮะ ถังน้ำมันก็ 95 ลิตร ก็ 95 หน่วยแล้วกันเนาะ ก็อันนี้ storage 140 ครับ แล้วก็มีจริงๆมี storage ด้านบนด้วยครับ ที่เก็บของด้านบนเนาะ ก็เดี๋ยวเอาให้ดูเนาะ ก็นี่มี barrier ครับ มี cover มีฝากระโปรงหน้า มีเกาะด้วยนะครับ เกาะ หน้า เกาะประตูครับ เกาะประตูทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังเนาะ ทั้งซ้ายและขวาครับ ก็อันนี้ก็เอามาแต่งเป็นอุปกรณ์แต่งเพิ่มได้ครับ กรณีที่เราหาแล้วมันอาจจะยังไม่สมบูรณ์เนาะ เราดูข้างหลังนิดนึงครับ จริงๆข้างหลังก็เปิดได้ครับ มีแอนิเมชันด้วยนะในการเปิดนะ ก็ 140 ครับ 140 หน่วยในการเก็บของได้เนาะ ดูภายในครับ จริงๆก็อาจจะ มี4ประตูนะก็เวลาสลับก็อาจจะมีบั๊กๆนิดหน่อยฮะนิดหน่อยฮะ หัวมันลดลงมาเนาะก็เป็นธรรมดาครับ mod อาจจะไม่ได้เป็น อาจจะไม่ได้สมบูรณ์อะไรขนาดนั้นเนาะแต่ว่าก็ เพิ่มความสนุกอีกหน่อยนึงฮะก็มีเรดิโอเหมือนเดิมฮะ ก็อุปกรณ์เหมือนปกตินะ ฟังก์ชันเหมือนปกติ ก็มีแต่ปกติครับ เดี๋ยวเราไปดู ตัวที่ สมบูรณ์แล้วนะก็คือหาชิ้นส่วนได้ครบแล้วนะ ก็นี่ฮะ ก็เดี๋ยวไล่ดูตั้งแต่ตัว รถพ่วงเลยเนาะ ก็นี่ฮะเปิด เหมือนปกติแล้วก็เปิดอีกอันหนึ่งเนาะ ซึ่งอันนี้ก็เก็บของได้เพิ่มอีกฮะอีกตรงฝาก็ได้อีก1หน่วยนะ ก็อาจจะเก็บของ อะไรได้ไม่มากครับหน่วยเดียวเนาะ แล้วก็ดู ข้างในนิดนึงครับข้อมูล ยานพาหนะเนาะซึ่งยานพาหนะเนี่ยมันก็เพิ่ม มาในส่วนของ ยางสำรองนะฮะยางสำรองก็เพิ่มเติมเนาะ นี่ ครับก็เดี๋ยวไปดูตัวรถตัวหลักนะก็ มีอะไรบ้างนะจริงๆก็จากข้างหลังครับข้างหลังนี่140แล้วก็เพิ่มได้ครับเพิ่มตรงฝาอีกประมาณ5หน่วยฮะ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ฮะมีอีก100หน่วยครับมัน คล้ายๆกระบะคล้ายๆรถกระบะนะซึ่งมีที่เก็บ แต่ไม่มีที่ล็อกนะฮะคือเข้าปุ๊บได้ปั๊บ แล้วก็นี้เหมือนเดิมครับดูข้อมูลรถครับ ซึ่งอันนี้ก็จะแต่งเต็มแล้วครับคือหาของ สมมติว่าหาได้ทุกอย่างนะฮะก็จะเป็นอย่างนี้นะก็ มีครบทุกอย่างนะครับมีเกาะ ทั้งกระจกหน้ากระจกข้างครับ ประตูซ้ายขวาเนาะตามนี้ ก็ไปครับลอง ทำพ่วงให้ดูเนาะ ก็ ส่วนวิทยุก็ไม่ได้มีอะไรนะปกติแต่ก็ปกติครับ ก็ขับได้ครับ เดี๋ยวลอง จริงมันก็ลากแบบปกตินะลากได้เลย ก็กดตัว V ครับกด V เหมือนเดิมนะ ก็เป็นฟังก์ชันแบบปกติ ตามรถทั่วไปเนาะ ก็โอเคครับสำหรับ Mod Spotlight Project Zomboid ครับอันนี้ก็เป็น mod แบบ นี่เนาะ M998 ฮะแล้วก็พ่วงมากับ ตัวรถลากครับรถเทรลเลอร์เนาะก็ สนใจก็ลอง install ดูครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ